สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องๆ ชาว hybrid ระบบใหม่ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีซื้อสินค้า hybrid ระบบใหม่ ก่อนที่เราจะซื้อสินค้าอย่าลืมนะครับ ต้องใส่ที่อยู่ที่บริษัทจะจัดส่งสินค้าให้เราก่อน อันดับแรกท่านเห็นไหม3ขีดด้านซ้ายมือข้างบน เราก็แตะไปที่3ขีดนะครับ ผมจะไปช้าๆ เผื่อว่าจะให้ได้เข้าใจหมายความว่าเราจับมือกันทำเลย เป็นห่วงคนที่ซื้อแล้วมันผิดพลาดนะ พอแตะไปที่3ขีดปุ๊บ มันจะบอกว่าเข้าสู่ระบบ เราก็เอามาแตะตรงที่ว่าเข้าสู่ระบบปุ๊บเนี่ยบรรทัดแรกเราก็จะใส่ user บรรทัดที่2เราก็จะใส่รหัสผ่านนะครับ ผมจะใส่ user แล้วนะใส่ user ก่อนนะครับ ตรงนี้เราใส่ เราใส่ user แล้วเราก็ต้องดูด้วยว่ามันถูกไหมหลังจากนั้นบรรทัดที่2เนี่ยเราก็ต้องใส่รหัสผ่าน เราจะใส่รหัสผ่านละเมื่อเราใส่รหัสผ่านเรียบร้อยแล้ว เราก็มากดเข้าสู่ระบบนะครับ กดเข้าสู่ระบบไปเลย ก็จะมีข้อความว่าสำเร็จแล้ว เราเข้าในระบบเรียบร้อยแล้วตอนนี้นะจะสังเกตเห็นว่า ข้างบนซ้ายมือนะครับ ที่ว่าไอ้ที่ใต้คำว่า Hybrid Cashboard นะครับ https://www นะมันจะมี3ขีดซ้ายมือ เราก็มาแตะ3ขีดซ้ายมือนี่นะครับ แตะเข้าไปเลย หลังจากมันมีเมนูต่างๆเข้ามา เราก็จะต้องแตะเลือกแพ็กเกจนะครับ แพ็กเกจมันจะอยู่บรรทัดที่เท่าไหร่นะ ถ้าผมนับจากสินค้าแนะนำมาเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แพ็กเกจที่ มันจะมีคำว่าแพ็กเกจอยู่บรรทัดที่ 4 นะครับ เวลาเรานับคำว่าสินค้าแนะนำ สินค้า wholesale wallet แล้วก็แพ็กเกจเนี่ย เราก็จะแตะคำว่าแพ็กเกจ เพราะว่าเราจะต้องเลือกแพ็กเกจก่อนนะครับ เนี่ย เราดู พอมาถึงตรงนี้ อาจจะสังเกตเห็นว่าคำว่าเลือก คำว่าเลือกเนี่ย ถ้าเรากดเข้าไปมันจะมีให้เราเลือกนะครับ มันจะเจออะไร เดี๋ยวเราแตะดูก่อนนะ เราแตะตัว V ขวามือสุดเนี่ย คล้ายๆ อย่างรูปตัว V เนี่ย ขวามือคำตรงที่บรรทัดที่ว่าเลือกนี่นะ แตะเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ระบบมันจะบอกให้เราเลือก ถ้าเราจะซื้อไอ้แพ็กเกจ 50 เราก็แตะวงกลมขวามือ ถ้าเราจะซื้อแบบธุรกิจ เขาเรียกว่าภาษาอังกฤษมันบอกว่า business 600 ถ้าซื้อ 600 เนี่ย เราจะได้ 1% นะ wholesale เนี่ย คนสมาชิกทั่วไปทั่วโลกเนี่ยซื้อเราจะได้ 1% นะ ถ้าเราแตะคำว่า VIP นะ 1050 เนี่ย 1050 เนี่ย ประมาณ 36,000 กว่านะ เออ โทษ ใช่ ใช่ 36,000 กว่าเนี่ย เราจะได้ 2% นะครับ ในระบบ hybrid ใหม่นะครับ SNI นะ ตอนนี้ผมจะแตะตรงที่คำว่า 50 นะครับ ผมแตะเข้าไปเลย hybrid 50 เนี่ย ผมแตะเข้าไปปุ๊บ มันจะแจ้งมาว่า hybrid 50 แล้วเราก็บรรทัดที่ว่ารหัสความปลอดภัยข้างล่างนะ เห็นไหม ผมก็จะแตะตรงที่รหัสความปลอดภัยนี่นะครับ ผมก็จะใส่รหัสความปลอดภัยไปละ เราก็ต้องดูด้วย ดูด้วยนะครับ เมื่อว่าเราใส่รหัสความปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะมากดตรงข้างล่างเนี่ยครับ เห็นไหม ตรงข้างล่างเนี่ย คำว่าส่งเนี่ย ผมจะส่งไปแล้วนะ ส่งนะครับ ผมจะส่ง ถ้าเราแตะคำว่าส่งมันจะขึ้นคำว่า สำเร็จนะครับ เราจะส่งแล้วนะเพราะเราเลือกแพ็กเกจแล้วเนาะ กดส่งปุ๊บ เห็นไหมสำเร็จแล้ว มันสำเร็จแล้วนะตอนนี้มันสำเร็จแล้วนะ นี่ มันว่าคำสั่งซื้อการซื้อแพ็กเกจ50จำนวน50วันที่เดือนพศมันบอกหมดเลยครับเห็นไหมที่ว่าดูนั่นแหละ แต่เราอย่าเพิ่งไปดูเราก็มาแตะตรง3ขีดซ้ายมือข้างบนนี่ครับแตะเข้าไปปุ๊บ แตะ3ขีดข้างบน หลังจากนั้นเราก็มากดสินค้าแนะนำนะครับบรรทัดแรก บรรทัดที่2บรรทัดแรกเขาเรียกแคชบอร์ดเนาะบรรทัดที่2บรรทัดที่2สินค้าแนะนำ บรรทัดที่3สินค้า wholesale แล้วก็ wallet แพ็กเกจโปรไฟล์ออกจากระบบ ผมจะแตะไอ้ตรงสินค้าแนะนำนี่นะ ผมแตะสินค้าแนะนำไปปุ๊บ หลังจากนั้นมันจะมีวงกลมคำว่าสินค้า แล้วก็แตะคำว่าสินค้านี่ครับแตะวงกลม แล้วเราก็เลื่อนนะครับ เลื่อนดูสินค้าเลื่อนดูสินค้าที่เราจะซื้อนะครับเราก็เลื่อนดูไปเลื่อนดูไป มีหลายอย่างนะครับนี่เห็นไหมนี่เราก็เลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป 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 นะครับ วันนี้ผมจะลองซื้อ วันนั้นผมก็ซื้อไปชุดแล้วนะวันนี้ผมจะซื้ออีกชุดหนึ่งไฮเทลอสนะครับ ไฮเทลอส1กล่องย้อนวัยระดับเซลล์นวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลกนะครับผมแตะเข้าไปเลย แตะตรงขวามือเนี่ยนะ เนี่ยผมแตะขวามือปุ๊บ แฮ แตะขวามือละ ตอนนี้ผมก็จะเลื่อนมันขึ้นไปอีกเห็นไหม หลังจากนั้นมันก็จะบอกนะครับระบบมันก็จะบอกว่า50คะแนน 1,750 ผมก็จะมากดตรงคำว่าเพิ่มลงในรถเข็นด้านขวามือสีน้ำเงินเนี่ย เพิ่มลงในรถเข็น เพิ่มลงในรถเข็นเรียบร้อยแล้วมันจะขึ้นว่าเนี่ยไฮเทลอส1กล่องย้อนวัยระดับเซลล์นวัตกรรมหนึ่งเดียวในโลกคะแนน hybrid 50วงเล็บ 1,750 บาทนะ แล้วผมก็จะมากดคำว่าอัปเดตตะกร้าเนี่ยครับ มันไม่ใช่ว่าล้างตะกร้านะสีแดงเราไม่กดนะเรามากด สีน้ำเงินเนี่ยครับ อัปเดตตะกร้าผมกดแล้วสำเร็จแล้วเห็นไหม สำเร็จแล้ว ถ้าสำเร็จแล้ว หลังจากนั้น เราก็มากดคำว่า ดำเนินการชำระเงินบรรทัดข้างล่างสุดครับ กดเข้าไปเลยปึ๊บ นี่กดเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้นะ มันจะเป็นแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเราก็มากดส่งคำสั่งซื้อ นะครับ หรือว่าเราจะแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้ผมจะแคปหน้าจอไว้ก่อนแคปหน้าจอไว้ก่อนก็ได้แคปหน้าจอไว้ก็ได้ ที่สาเหตุที่เราแคปไปก็เพราะว่าเป็นหลักฐานไว้เราจะส่งคำสั่งซื้อแล้วกดส่งคำสั่งซื้อปุ๊บ สำเร็จมันขึ้นมาคำว่าสำเร็จแล้ว มันขึ้นมาคำว่าสำเร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นมาหน้านี้เห็นไหม นี่แหละนี่คือออเดอร์ของเรานะครับนี่ออเดอร์ของเราเห็นไหม นี่ออเดอร์ของเราเราก็แคปไว้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ก่อนที่เราจะไปกดดูเราก็แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเพื่อความปลอดภัย นะครับแคปหน้าจอไว้แล้วนะต่อไปเรามากดดูครับกดคำว่าดูตรงขวามือข้างล่างเนี่ยกดคำว่าดูปุ๊บ นี่ เห็นไหมเราก็เลื่อนมันขึ้นไปนะครับ ให้มันเห็นไอออเดอร์ข้างล่างเนี่ยเวลาเราจะแคปหน้าจอนะ ให้มันเห็นออเดอร์เนี่ย ที่เครื่องหมายไอ sharp แล้วก็ ORD เลข0 4ตัวเห็นไหมแล้วก็1529เนี่ยเราก็แคปหน้าจอตรงนี้เลยถ้าเราหากว่าเราไม่ได้สินค้าเราก็ส่งไปให้ Official นะครับ แคปหน้าจออีกรอบหนึ่ง นะครับ นี่คือเราแคปหน้าจอไว้เรียบร้อยแล้ว เราสั่งสินค้าเรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็มากดตรง3ขีดนี่ครับเห็นไหมท่านเห็นไหม3ขีดซ้ายมือเนี่ยกด3ขีดปุ๊บ เราก็ออกจากระบบ นะครับหรือไม่งั้นเราจะดูคำสั่งซื้อก็ได้นะ เราจะไปดูคำสั่งซื้อก็ได้ถ้า แต่คำสั่งซื้อเรามีแล้วไม่ดูเนาะไม่ดูแล้วผมจะออกจากระบบละ เราก็กด ตรงเนี้ยนะครับข้างล่างเนี่ย บรรทัดที่ บรรทัด ข้างล่างเนี่ยที่ว่าบัญชีในตรงนี้แล้วก็ ที่ว่าออกจากระบบเนี่ยผมจะกดคำว่า ออกจากระบบแล้วนะครับถ้าเราจะไปดูคำสั่งซื้อวันหลังผมถ้าผมซื้อคราวต่อไปผมจะสอนวิธี การ กดดูคำสั่งซื้อถ้าว่าสินค้ายังไม่ถึงมือท่านเราไปกดตรงไหนตรงไหน นะเราก็ส่งไปสามารถไปดูคำสั่งซื้อแล้วก็แคปหน้าจอส่งไปให้LINE Official นะครับ และวันหลังคลิปต่อไปผมจะสอนวิธีการโอนตังเข้าไปซื้อ โอนตังเข้าไปซื้อในระบบทำอย่างไร การโอนเหรียญเข้าไปซื้อทำอย่างไรนะครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับผมจะกดออกจากระบบแล้วนะครับเรามากดตรงนี้ปุ๊บ นี่มันออกจากระบบเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ตรงนี้เราออกจากระบบแบบ สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ ก็ขอให้ทุกคนทำให้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ กดติดตามให้ผมด้วย ขอบคุณครับ